นางเอกสะใภ้หมื่นล้านแพลนมีทายาทคนที่สองแต่หมอบอกแบบนี้ อีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัวของแพทริเซียกู๊ดและสามีหมื่นล้าน ไฮสโนตวิเศษพร้อมด้วยทายาทหนึ่งคนเป็นลูกสาวน้องเอลิเซียเราจะเห็นโมเมนต์ครอบครัวน่ารัก พัฒนาการของน้องเอลิเซียอยู่เรื่อยๆผ่านโซเชียลของคุณพ่อและคุณแม่ หลายคนก็ต่างตั้งคำถามว่าลงตัวเพียบพร้อมขนาดนี้แพลนมีน้องคนที่สองหรือยัง โดยสาวแพทริเซียได้เล่นคิวและเอผ่านสตอรี่อินสตาแกรม @patriciagood ที่มีแฟนคลับถามว่า มีแพลนมีน้องให้อลิเซียไหมคะ โดยสาวแพทบอกว่ามีแน่ๆค่ะแต่ไม่รู้เมื่อไหร่ คุณหมอบอกรอก่อนนนให้ร่างกายแม่ได้พักบ้าง